ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหยุดกันไป หลายวันนะครับนี่2สัปดาห์เนี่ยสัปดาห์ที่2แล้วนะครับ สุดสัปดาห์นี้ก็จะกลับมา แข่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่พักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาตินะครับ ทั้งของ โปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับ รวมทั้ง โปรแกรม คัดเลือก ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป แล้วก็ ฟุตบอล โคปาอเมริกานะครับฟุตบอลโลก มันเป็นปนกันในช่วงนี้ <laughs> เราไม่ได้ติดตามอย่างใกล้ชิดก็ต้อง เอาก็ฟังผ่านๆไฮไลท์ก็จะมี เรื่องเกี่ยวกับ ทีมชาติไทยแหละนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็เงี่ยหูฟังอยู่นะครับ เราเชียร์ไทยแลนด์อยู่แล้ว <laughs> เห็นผลงานไปอุ่นเครื่องที่ ยุโรปไปทัวร์ยุโรปเรียกว่าไปทัวร์ยุโรปแล้วกันนะครับ ของทีมชาติไทยซึ่ง ก็ มีประเด็นดราม่า เกิดขึ้นมากมายนะครับ การไปแพ้ให้กับจอร์เจีย ต้องบอกว่า บางคนก็มันดูห่างชั้นสกอร์8-0นี่ เราก็ ในฐานะ แฟนบอลทีมชาติไทยก็ต้องบอกว่ารับไม่ได้แหละนะครับ ใครจะ บอกมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับแหมมัน เห็นจะพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะครับแต่ก็ เข้าใจได้นะครับฟุตบอลมันบางทีมันก็มี อุบัติเหตุแบบนี้แหละนะครับโมเมนต์แบบนี้แหละนะครับ การจะแพ้แบบ ขาดนี่บางทีมัน <laughs> คือเรากองเชียร์ช็อกแล้วนะผมเชื่อว่าทีมงานสตาฟโค้ชนะฟุตบอลเองก็ สภาพไม่ได้ดีไปกว่าพวกเราหรอก <laughs> หนักหนาสาหัสนะครับ เอาล่ะเรื่อง การเมืองเรื่องผลประโยชน์ในสมาคมฟุตบอลก็ ว่ากันไปนะครับแต่ว่าในความเป็น คนไทยนะครับก็เชียร์ไทยแลนด์แหละนะครับ พอหลังจากนัดที่2มาเรา มา ไล่ตีเสมอ เอสโตเนียนะ ไม่ใช่โครเอเชียนะ <laughs> เอสโตเนีย1-1ก็ด้วยฟอร์มที่แหม มันก็แตกต่างจากนัดที่ไปแพ้ จอร์เจียแหละนะครับแต่สารภาพตรงๆนะ คือ ทั้งจอร์เจียทั้งเอสโตเนียหรือ อะไรเนี่ยอยู่ส่วนไหนของแผนที่โลกอ่ะมันคือ เราชี้ไม่ได้บอกเลยนะถ้าไม่บอกชื่อเนี่ยรู้พอรู้ว่ายุโรปตะวันออกแหละโซนนั้นแหละนะครับ กับพวก สหภาพโซเวียตเก่าใช่ไหมครับ แต่จิ้มแผนที่จิ้มตรงไหนเราบอกไม่ได้ <laughs> จิ้มไม่ถูก สารภาพเลยนะครับแต่ก็นะมาตรฐานของบอลยุโรปก็ อย่างที่เห็นแหละผลงานนะครับ เราก็ ถือว่าได้ประสบการณ์ ได้ บทเรียน <laughs> ก็มาตั้งสติกันใหม่นะครับอะไรที่เห็นแล้วนี่รู้ดูเหมือนว่าทุกคนรู้กันหมดนะครับว่าจุด สาเหตุมาจากอะไรนะครับ ทั้งเรื่อง ฟุตบอลทีมชาติฟุตบอล ทีมสโมสรการปล่อยตัวนักเตะสโมสรไป เล่นให้กับทีมชาติเนี่ย เรามันอาจจะต้องมาคุยกัน อีกกัน พอสมควร โปรแกรมอุ่นเครื่องอาจจะไม่ ส่งผลอะไรมาก เข้าใจได้นะครับแต่ว่า บางครั้งมันก็เป็นหน้าตาเป็นศักดิ์ศรีนะครับ <laughs> ยังต้องบอกอย่างนั้นแล้วกันถึงจะไม่ส่งผลอะไรแต่มัน สุดท้ายมันก็คือ record แหละใช่ไหมครับเป็นสถิติแหละเป็นความภาคภูมิใจบางทีเราโปรแกรมอุ่นเครื่องเนี่ยสำหรับ ทีมชาติเนี่ย มันก็คือโปรแกรมแห่งศักดิ์ศรีเหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนฟุตบอล สโมสรที่เขาพักช่วง pre-season ใช่ไหมครับ เขาไปเตะนั่นเรื่องธุรกิจเต็มๆเลยนะครับก็จะ rotation ใช้กติกาอะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนกันได้ทั้งทีมเลยก็ได้ใช่ไหมครับครึ่งแรกครึ่งหลังคนละทีมเลยก็ได้ เผลอๆมีแต่ไม่แข่งครึ่งชั่วโมงพัก20นาทีครึ่งชั่วโมงก็ได้ แต่นี่มันโปรแกรมอุ่นเครื่องฟีฟ่านะครับมันก็ มันหน้าตาศักดิ์ศรีของประเทศแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝาก ก็ให้ความสำคัญสักนิดหนึ่งนะครับมัน รู้ว่า ปล่อยนักเตะไปเตะ ทีมชาติสโมสรปล่อยตัวนักเตะไปเตะทีมชาติมันก็มีความเสี่ยงแหละ <laughs> เรา เด็กในนี้เรื่องเด็กเนี่ยเด็กหงเข้าใจดีนะโอ้โหใจหายตุ้มๆต่อมๆนะมีโปรแกรมทีมชาติทีไรนะครับไม่ว่าจะอุ่นเครื่องหรือ qualify อะไรนะครับเราก็มีบทเรียนมาหลายครั้งแต่ก็นั่นแหละนะครับมันเป็น แหมจะเรียกว่าจิตสำนึกสามัญสำนึกมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือ มารยาทไหมมันก็ คุณคือนี่คือชาติไง <laughs> เว้นแต่คุณ ไปอยู่สโมสรอะไรนะ ไปค้าแข่งอยู่ต่างประเทศแล้วสโมสรก็ไม่ปล่อยมา <laughs> มันก็ว่าไปอย่างนะเข้าใจเราเข้าใจได้นะครับไปค้าแข่งญี่ปุ่นเวียดนามเกาหลีใต้ หรืออะไรถ้าติดสโมสรก็ไม่ปล่อยมาเล่นทีมชาตินี่เราบางทีเราก็ต้องเลือกนะฟุตบอลก็ต้องเลือกใช่ไหมครับแต่ว่า ทีมชาติก็คงบังคับไม่ได้แต่ว่านี่คือความร่วมมือไง ประชาคมสมาคมฟุตบอลซึ่งดูแล ไปถึง ลีกต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็อาจจะต้องใช้ขอความร่วมมือแหละนะครับบทลงโทษมันจะไม่มีอะไรหรอกเรารู้นะครับเรื่องพวกนี้มัน เราก็ไม่อยากไป เข้าไปลึกขนาดนั้นก็หวังว่า จะได้บทเรียนแหละแล้วก็เอามา ปรับตั้งสติกันใหม่นะครับส่วน โปรแกรม พรีเมียร์ลีก สุดสัปดาห์นี้ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับมีคิว เปิดแอนฟิลด์นะครับต้อนรับ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเพื่อนร่วมเมืองลิเวอร์พูลนะครับ โปรแกรมหัวค่ำด้วย 6:30 น.นะครับ 18:30 น.โอ้งานนี้ ประมาทไม่ได้เอเวอร์ตันฟอร์มกำลังดี เราเองก็เท่าที่เงี่ยหูฟังผลงานของนักเตะ ของทีมในทีมที่ไปช่วยทีมชาติเนี่ยก็ มันมีผลงานใช้ได้นะหมายน้องหนุน <laughs> ดาร์วินนูนเยสโชว์ฟอร์มดีนะครับแต่ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์นะ แล้วก็รวมทั้งกัปตันทีมเราด้วยนะครับเฟอร์จิลฟานไดก็แหม นำชัยชนะมาสู่ทีม อัศวินสีส้มก็เอาล่ะหวังว่า โมเมนตัมจาก ทีมชาติจะ หนุนส่ง <laughs> บุญกุศลหนุนนำทำให้ วันเสาร์นี้นะครับ 6:30 น.แหม นะ <laughs> เอาติดตามนะครับเรามันพูดเยอะไม่ได้บางทีมันยังไม่ถึงเวลาแต่ว่า ใกล้ๆสุกดิบก่อนนะครับอาจจะเป็นวันเสาร์นั่นแหละ เดี๋ยวมาพบกันว่า หลังจากทีมชาติแล้วมีใคร เจ็บมีใคร ล้าหรืออะไรไหม แล้วค่อยมา วิเคราะห์กันว่า แนวโน้มผลการแข่งขันจะเป็นอะไรแต่ยังไงก็ตามนะครับ This is Anfield เพราะฉะนั้น งานนี้ จัดเต็มครับ เดี๋ยวมาติดตามกันมีสุขทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ